ซึ่งสิ่งที่เราจะได้เรียนในวันนี้เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้น แต่โลกเนี่ยพัฒนาเทคโนโลยีไปไกลแล้วนะคะ เหมือนรูปนี้ใครมองออกบ้างว่าเป็นรูปอะไร
สวัสดีคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูประจำปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 2 ดิฉันนางสาวอาอีซะ ดือราแม ครูชำนาญการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส ขอนำเสนอการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ตามบทบาทและภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่มีอากาศ ดังนั้นจึงส่งผลทำให้ความร้อนที่มาจากข้างนอกนะคะนี่คือดวงอาทิตย์แล้วกันนะคะ ดวงอาทิตย์ส่งความร้อนมาตรงนี้ปุ๊บมันไม่สามารถสะท้อนเข้าไปในข้างในได้ เพราะตรงนี้ไม่มีอากาศที่จะนำเข้าไป ทำให้แก้วด้านในเนี่ยได้รับความร้อนไหมคะลูก ไม่ได้รับทำให้สามารถที่จะเก็บน้ำแข็งได้ เนี่ยหลักการง่ายๆเขาก็เลยเอามาตีเป็นแบบว่ามูลค่าได้ใช่ไหมคะพี่มัง
ข้าพเจ้ามุ่งเน้นทิศทางการวางแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อการแก้ไขปัญหาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ใช้กระบวนการสเต็มศึกษา เป็นการสร้างความเข้าใจทฤษฎีหรือกฎผ่านการปฏิบัติให้เห็นจริงควบคู่กับการพัฒนาทักษะการคิด ตั้งคำถามแก้ปัญหา และการหาข้อมูลและวิเคราะห์ข้อค้นพบใหม่ๆ พร้อมทั้งสามารถนำข้อค้นพบนั้นไปใช้หรือบูรณาการกับชีวิตประจำวันได้ ประเด็นปัญหาคือผู้เรียนหลายระดับไม่เข้าใจความหมายของรากศัพท์วิทยาศาสตร์ เช่นแรงเสียดทานค่าความชันจุดศูนย์ถ่วงแรงต้านอากาศความหนืดหรือหลักการวิทยาศาสตร์อื่นๆ เช่นไซคลอยด์ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการให้ลงมือปฏิบัติเป็นหลัก โดยมีขั้นตอนการสอนคือสันทนาการให้เกิดความตื่นตัวเตรียมความพร้อม การนำเข้าเรื่อง การสาธิตการให้โอกาสผู้เรียนได้ลงมือทำเป็นกลุ่ม การนำเสนอชิ้นงานของผู้เรียนการทดสอบประสิทธิภาพชิ้นงานและการสรุปองค์ความรู้จากกิจกรรม การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ข้าพเจ้าจะพัฒนาต่อไปเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ขอบคุณค่ะ